สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
สีเทาอุ้ย ยายเทพมา ใหญ่มากเลยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยใครมานะ พี่เทียนเหรอ
โสดจ้าพ่อน้องเนี่ยใครมาคะนู่นไปดูสิ
โอ้เดี๋ยวยัน
เขิน
ลิตามีแฟนหรือยังคะ เอ้าไม่มาสั้น
เอา ปวดพี่แทน แทนมาเบิ่งกันดูแทนมาจับมือหน่อยกันดู
นี่พี่แทนจ้ะพี่แทน
นี่นะพี่แทน
เอาอีหยังละลูกคือหมุนทางแถวบ้านนี่
เอา
ไป เขินผีแทนมาสั่นสวัสดีค่ะ นี่ตาหิวข้าวไหมไปกินข้าวปะไปกินข้าวไหม กินนมเบิดขวดหนึ่งแล้วก็บ่กินแล้ว หลีกรถค่ะหลีกรถค่ะ
เห็นมันห้องเหรอเฮา
ฝนทางนี่ปกติดีเนาะจ้าทางชัยภูมิกำลังตกประสานทอดตะตกเมื่อคืนนี่ละจ้า
บ้านเฮาตกเมื่อคืนเบิดเมื่อคืนเนี่ย
สวัสดีค่ะป้าจากริตาคนสวยไปโรงเรียนแล้วคนเก่งจ้า บอกแล้วคนลูกเด็กหน่อยพูดจริงหมู่บ้านนี่ค่ะเพิ่นบอกบ่เศร้าเด้ หมู่บ้านนี่บอกบ่เศร้าหมู่บ้านเนาะบอกบ่เศร้าซี่ไปทหาร ยายเทพนั่งอยู่ตรงนี้นะป้า
ไหน ว่ามันยิ้มมันมาแท้เหรอมันยิ้มเดี๋ยว เอา ไม่เขินค่ะไม่เขิน
ไม่ได้เขินค่ะลูกโอเคโอเคไปเล่นกับพี่กินเลยไปยืนกับพี่โตไปวิ่รถมาแล้วรถใครมาแล้วน่ะ
แล้วพี่โตมาไหม
แล้วพี่โตมาไหมอ่ะสวัสดีจ้าหมู คนเขินผู้บ่าวตัว
เออเพื่อน
ป้าแจ้วว่ามีลูกจะค้นจ้ามีแต่นาริตานี่ล่ะ
รถยากล้วย
น้องนาลีอารมณ์ดีจัง
ตาชัย
ตาไซบ๊ายบายตาไซ ถามที่ตาไซมาแต่ไหน ตาไซมาแต่ไหนคะ
เดี๋ยวไปส่ง
นอนน้ำข่อยได้บ่ขึ้นน่ะ
มาแม่หรือน้ำลายสักคน
ว่าถามหาแม่จ้าเถอะ หรอ
ไม่ใช่ตาแหวงตาชัยได้หนิ ตาแหวงอยู่ฝุ่น
เมื่อคืนยังละเมออยู่เด้นอนกับป้าเพิ่นว่า อันของแม่เพิ่นข้อมานะแม่จ๋า ไม่ไปหาแม่หรอกนะจะนอนกับป้าเพิ่นว่า
เป็นตั้งใจว่าสินอนน่ะก็เลย วันนี้นอนกับป้าอีกนะ
หลับดีไหมคะลูกนอนกับป้าหลับดีไหม
เวลาไปโรงเรียนหนูจะได้ตื่นแต่เช้าแล้วก็มาส่งพี่โต้ด้วยนะ
ต่อไปนี้ลิตานอนกับป้าจันทร์ถึงพฤหัสนะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นอนกับแม่จ๋านะ
โอเคไหมคะ นิดเดียว
เมื่อวานว่านพาจะป้าเจ้าสันแมน
วันพระหมู่บ้านนะ
เอา เทศ โอ้ยกินอยู่เด้เมื่อเราเห็นอันช็อกโกแลตติดมือมาอยู่ไหม
อาหารว่าง
อาหารว่าง สวัสดีค่ะตาเดียบก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วย ไปโรงเรียนก่อนนะคะ มันยามเลิกเรียนนกก็ไปซองของนั่นของนี่บ๊ายบายเขาเนี่ยยามไปกันซอง
มาแล้ววะ เดี๋ยวไปห้ามกับว่าเดี๋ยวไปเลี้ยวลาก็ไปโรงเรียนด้วยกัน
เดี๋ยวไปทำน้องวะ ชุดน้องน่ารักขอบคุณค่ะสวัสดี FC 3,000 ท่านด้วยค่ะ
โอ้คนมาส่งนั้นที่ตาลายแต่หมดนะ
เก่งมาก ขึ้นไม่ร้องแล้วบ่ร้องแล้วจ้าอาบน้ำให้ก็บ่ห้องแล้วมาเศร้าเนี่ย
อาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดมาไทยใส่ชุดนักเรียนมาไทยหลุดก็พี่โตสั่นประวันว่าโอเคค่ะทันว่า
ลงไหมคือว่าลงเพจลงเหรอ
ข้างในลงอยู่
โอ้ถ่ายคลิปอยู่
ให้ตอนขึ้นรถอยู่
เก่งมากค่ะคนสวย อาบน้ำให้
เพื่อนไปสอนสิก็อารมณ์ดีด้วย
แม่น
ทันกันทั้งนั้นคือ
ไม่แล้วอันตื่นขึ้นกะหอบอันอาบน้ำโลกก็เลยให้ ตื่นแต่เช้าเลยไม่ร้องด้วยขอบคุณค่ะเก่งค่ะนาริตะ ยังเอาลูก
จับนอนเนี่ยเด้อ ยำนี่ยังหนู
ยำปากเป่า
บอก โอ้ยอย่าวางนะคะเพื่อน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  มันเปื้อน
หนูรถมาโอ้
มามาค่ะเดี๋ยวถือให้
ให้ป้าว่าถือให้
หนูจะเอาไปโรงเรียนด้วยไหมคะ เอาไปไหม เอาไม่เอาให้ไปกินนะ
ไม่ ฮะ
เอาพี่เฟิร์สอยู่นู่นค่ะ หลงกันแล้ว นั่นไงพี่เฟิร์สน่ะ